สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้กะมาพบกับแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง มื้อนี้บอมสิพาพี่น้องมากินส้มตำนะคะ ตำปูม้าจ้า นี่ค่ะ ยั่วๆ เลยจ้าพี่น้อง มึงแน่ จะกินบ่คะ มาเด้อจ้า มากินนำกันค่ะ ก่อนอื่นบอมกะขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจ คอยติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแซ่บนัวครัวบอมแบมจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มากินกันจ้า มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้บอมกะได้ข้าวสวยมาพร้อมเลยค่ะนี่ มื้อนี้มากินข้าวจ้า มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ มื้อนี้ผักก็มีหลายค่ะ ผัก มึงแน่ ผักมาเป็นถาดเลยค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เอาขึ้นไว้เทิงดีกว่าเนาะค่ะ กินง่าย มีผักกาดจ้ะ ผักกาดขาว ผักกาดขาวจ้า แล้วก็มีแตงค่ะ มีแตง มีแตงนำพี่น้อง เอาแตงมานำ เนี่ย แตงหน่วยงามๆ ซื้อมาแต่ตลาดจ้ะ แซ่บๆ เลยค่ะ แล้วก็มีบักเขือจ้า นี่มีบักเขือนำจ้า เขือ มีฮอดบักเขือขาว บักเขือม่วงเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีฮอดบักเขือขาว บักเขือม่วง มาจ้ะ มา มา มากินนำกัน ผักหลายขนาดค่ะมื้อนี้ มีผักพายจ้ะ ผักพาย มีผักพายนำ มีบักเขือม่วงนำจ้า มีบักเขือม่วงนำพี่น้องนี่ เขือม่วง ใส่ลงไป มากินผักเป็นสวนคือเก่าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง มา มา โอ้ย แค่เว้าข้อยก็หิวแล้ว อันนี้คือบักฮุ่งเหี่ยวนะคะ มื้อนี้บ่ได้มาเป็นหน่วย มื้อนี้หั่นมาค่ะ ย้านดีดตา ย้านดีดตาก็เลยหั่นมาจ้ะมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันค่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บ วางไว้ใต้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้า เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง โอ้ย น้ำเหี่ยซะเนาะ น้ำก็หลายๆ พี่น้อง มาแน่ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้บอมมากินผู้เดียวอีกละค่ะพี่น้อง บ่มีหมู่กินนำ กินผู้เดียวจ้า กินผู้เดียวคือเก่า แซ่บคือเก่าจ้ะ แซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อ ตำเองเลยค่ะ แต่ว่าซื้อปูมาจากตลาดค่ะ ปูม้า ตัวละ 10 บาท แซ่บคือเก่าพี่น้อง เหนียว บักหุ่งก็กรอบๆ มีแต่แนวแซ่บๆ มื้อนี้ บักเขือ อุ้ย จักสิกินอีหยังแม่พี่น้อง ผักกะหลาย บ่แม่นคนมักกินผัก ขอใส่มือหน่อยเด้อจ้ะ แซ่บ ผักม้วนเข้าไปพี่น้อง กะปู ปูสดๆ เลยจ้ะ จะแซ่บบ่ ใส่มือคือเก่า มาเด้อจ้ะ มาเด้อ จ้ะ มืดแน่เด้อจ้ะ ถ่ายอยู่ในเฮือน แล้วมันครึ้ม ข้างนอกมันครึ้มนำจ้ะ ข้างนอกบ่แดดเลยมื้อนี้ เหมือนฝนสิตก แสงหน่อยพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ กะปู สองไม้สองมือ แซ่บค่ะ ลืมกินผักกาด ลืมกินข้าว ใส่มือเลยค่ะ ค่อยแซ่บเข้า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันแซ่บๆ จ้ะ มื้อนี้บ๋อมแบ๋มมาพาพี่น้องแซ่บอีกแล้วจ้ะ กินแซ่บกินนัวหัวม่วนจ้ะพี่น้อง โอ้ย ผักหลายขนาด จักสิกินหยัง บักแตงบ่ได้หั่นมา จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนจ้ะ กินมือคือเก่า บ่กินมือบ่ส่วง บ่แซ่บ มึงนะ พี่น้อง ข้อยสิกินหมดบ่นี่ เบิ่งกะปู ตัวใหญ่ๆ สดๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาเด้อ มื้อวานบ่ได้กินเลยพี่น้อง มื้อวานข้าเอารถไปซ่อม บ่ได้มาชวนพี่น้องกินเลยมื้อวาน หมดมื้อ เช้าฮอดค่ำ บ่ฮู้เลยว่าสิกินหยังก่อน มีแต่แนวแซ่บๆ ผักหลายแฮง นึ่งข้าว บ้านๆ สมัยก่อนก็กินมือนี่แหละค่ะ แซ่บ อันเด้อพี่น้อง กินแซ่บกินนัวหัวม่วน แซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มพาแซ่บ แซ่บอีหลี ผักพายก็ซื้อมาใส่ตู้ไว้พี่น้อง บักหุ่งบ่ขาดตู้อะ กินตลอด กินได้ตลอดอะ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว หิวข้าว จ้ะ ม่วนเข้าไปพี่น้อง ลืมข้าวตลอดเลย แซ่บหลาย ผมก็ได้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องทุกคนแล้วค่ะ ให้มีแฮง ให้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปแล้วค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง จักแม่นแซ่บหรือแม่นข้อยหิว มื้อนี้บ่ได้ตำให้เบิ่ง หิว เพื่อสิได้กินนะคะพี่น้อง ต้องมาจัดไฟ ตำบักหุ่งข้อยเหยเบิด เพราะข้อยสิได้กิน ทำงานเถอะ กับแตง แตงกรอบๆ ไปตำให้แซ่บ เอามื้อแลงสิมาตำบักแตง ตำบักแตงเนาะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาเด้อ ทุกๆ คน กะปูสี่โตพี่น้อง เนี่ย อยู่กับเนื้อมัน ก็อยากชวนพี่น้องกินนำกันหลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคักพี่น้อง ลืมกินข้าวอีกแล้ว มุมเก่าอะพี่น้องเนี่ย ข้างหลัง มุมเก่า มุมเดิม ขี้มูกออก คันเผ็ดแน่กะขี้มูกไหลโลดตั๊ว สุดขี้มูกกูดๆ โลด ได้รสชาติดีเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ส่วนทุกๆ คนเลยค่ะนี่พี่น้อง สิกินให้มันหมดพุ้นละมื้อนี้ เอาแต่มันแปนพุ้นละมื้อนี้ บ่พ้นมือเก่าเนาะพี่น้อง จ้ะ อิหยังกัดข่อย หมดปะ บายตำบักหุ่งไปบายแสบไปเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็หลายพี่น้อง จักสิกินผักอีหยังแน่มื้อนี้ เป็นคนมักผัก ข้าวเริ่มแห้งแล้ว ปั้นก่อน น้ำเป๊ะๆ ก็ข้าวเจ้า แซ่บ ข้าวเจ้าก็จ้ำน้ำนี่คือกันเนาะ แซ่บพี่น้อง แม่ข้าวต้องหาอยู่ ผักพายก็เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ ไผก็มากินกับปูซอยแหน่พี่น้อง แซ่บ แซ่บ ดูดมือ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ซาวไปซาวมาจะสิกินอีหยังเนาะ ซาวหน้าซาวหลังอยู่ ตำบักหุ่งถาดบักใหญ่พี่น้อง มึงเนี่ย ข่อยเอาจนแปง สุดยอด เรื่องส้มตำ ยกให้ข่อย เยี่ยม ที่หนึ่งเลย ว่าสิเอาบักนาวมากิน กินบักนาว เปลือกนำเนี่ยค่ะเนี่ย มีประโยชน์นำค่ะ ทั้งเปรี้ยวทั้งขม แซ่บอยู่ในรสเดียวกัน ผู้ใดอยากฮู้ว่าแซ่บลองเบิ่งเด้อ ต้องกินในตำบักหุ่งเลยค่ะ แต่ว่าต้องบักนาวที่บ่ทันบีบ ฝานๆๆ ใส่ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง เอาข้าวอีกก่อน จ้ำหมดก่อน จ้ำน้ำบักหุ่งก่อน พี่น้องมึงนะ เบิ่งพี่น้อง จนหมดนี่แหละค่ะ จั่งใดบอมก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ ที่เขาให้กำลังใจบอมแบมคนผู้น้อยคนนี้จ้า มื้อนี้ก็ได้เวลาพาจากพี่น้องแล้วล่ะค่ะ กินส้มตำจนหมดถาด กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า บาย